อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มารีวิว หม้อ ทู in วัน ชาบู and ปิ้งย่างนะครับ ยี่ห้อ imarflex เป็นรุ่น อี จี หกแปดเก้า นะครับ ที่แนะนำตัวนี้เนี่ยเพราะว่า ไอตัว น้ำมันจากปิ้งย่างเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่ขอบ ที่ช่องมันโดยเฉพาะนะครับ เรามาแกะดูภายในกันเลยนะครับ กล่องก็แพ็คมาอย่างดี ก็มีคู่มือและก็ใบรับประกันนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาไทยครับ ตัวเตาเนี่ยจะเคลือบด้วยสารเทฟลอนนะครับ ก็คือไม่ติดกระทะแน่นอน ยี่ห้อ imarflex มีมาตรฐานมอก.รับรองนะครับ อันนี้แอบบุบนิดนึงนะครับ เป็นที่ขนส่ง ตรงนี้นะครับ ก็คือช่องน้ำมันนะครับ ที่มันจะตกลงไป สายก็ขนาดมาตรฐานนะครับ ก็จะเป็นเสียบเข้าไป ขั้วบวกขั้วลบ สามารถปรับระดับความร้อนได้ครับ เลขหนึ่งถึงเลขห้า แล้วก็เบาได้ หัวแจ็คก็จะเป็นแบบสามขานะครับ เพื่อนๆสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เรามาลองเสียบกันเลย ก็เสียบเอาตัวปรับ ปรับความร้อนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆเลย เดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กกันเลยดีกว่า แต่ก่อนนั้นเรามาเตรียมน้ำจิ้มกันดีกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยอร่อยทั้งนั้น ถึงมันจะไม่อร่อยก็เถอะ ดูหน้าตาซีฟู้ดผมแซ่บ นี่นะครับ เรียบร้อย ดูครับ คือมันร้อนเร็วมากครับ เพราะว่าวัตต์มันสูง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ นี่อันนี้ผมปรับไว้แค่เบอร์สองเนี่ยเดือดปุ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 ดเลย ร้อนเร็วนะครับ มันวัตต์มันสูง
ไข่สุกแล้วกินได้เลย
ปิดท้ายด้วยฟองสักหน่อย เพื่อนๆที่สนใจตัวร้อนเร็วนี่แนะนำเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ